ผมเชื่อว่าสปาเนี่ยเปิดไม่ยาก มีเงินมีที่ก็เปิดได้ แต่การจะทำให้แบรนด์สปาหรือธุรกิจสปาเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน เราต้องใส่เรื่องของ brand essence เข้าไป เราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัส brand experience ให้มากที่สุด เราต้องเข้าใจ journey ของลูกค้าว่าเราจะ elevate customer journey ได้ยังไง ผมคิดว่า brand belief ของ Let's Relax เนี่ยคือการส่งมอบมาตรฐานสปาไทยในระดับสากล ให้กับผู้เข้ามาใช้บริการทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยที่สามารถภูมิใจไปร่วมกับเรา ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาจนถึงก้าวที่เดินออกไป Let's Relax เนี่ยก่อตั้งโดย 3 founder เมื่อปี 2541 ณ ตอนนั้นคุณอาครับคุณวิบูลย์อุตสาหจิตที่ปัจจุบันเป็น CEO เนี่ยก็มี passion ในเรื่องของการนวดไทย ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยสปาจะมี2เลเวลก็คือสปาที่อยู่ในโรงแรม 5 ดาวเลย คือสะอาดคุณภาพดี แต่ฝีมือการนวดอาจจะไม่ถึงเลเวลสุดเท่าไหร่ กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นร้านนวดตามห้องแถวนะครับเป็นคุณป้าที่นวดมา 10-20 ปี คุณภาพการนวดเนี่ยยกนิ้วให้เลย แต่ว่าการบริการความสะอาดมาตรฐานอาจจะหลั่งหลบกันไป เรามองเห็นว่าเรามีโอกาสทางการตลาดกลุ่มตรงกลาง ก็คือเอาทั้งมาตรฐานความสะอาด รวมไปถึงการนวดก็ต้องเป็นมาตรฐานเช่นกันนะครับ ก็เป็นก่อกำเนิดของ Let's Relax ตอน 26 ปีที่แล้ว สำหรับ Let's Relax Onsen and Spa ทองหล่อที่นี่นะครับ จะเป็นออนเซ็นที่เป็นรูปแบบของ Urban Onsen ที่ครบสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย เป็นการผสมผสานระหว่างศาสตร์จากญี่ปุ่น ก็คือการแช่น้ำร้อนกับศาสตร์ของนวดไทย ไม่ว่าจะเป็นการบริการสมุนไพรไทย รวมไปถึงสปาไทยที่เป็นที่เลื่องลือในโลกอยู่แล้ว อันนี้เราเข้ามาในสู่ส่วนของออนเซ็นนะครับ ซึ่งจะแยกหญิงชายนะครับ จริงๆเราใช้ขนบธรรมเนียมจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะมีผ้าผืนเดียวผืนเล็กที่สามารถเข้าไปใช้บริการในออนเซ็นได้ จะมีทั้งหมด 5 บ่อ บ่อแรกนะครับก็จะเป็นตัวเกโร hot spring นะครับที่เรานำตัวออนเซ็น concentrate เข้ามาจากเกโรทากายาม่า1ใน 3 แหล่งน้ำแร่ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณสัก 42 องศานะครับ บ่อถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว silk bath นะครับที่จะเห็นเป็นฟองขาวๆนะครับคล้ายๆน้ำนม แต่จริงๆแล้วเป็นฟองออกซิเจนเข้มข้นที่ทำให้ซึมเข้าไปในผิวได้ดีขึ้นนะครับเพราะเป็น micro level ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเย็นนะครับการแช่ที่ดีก็จะสลับร้อนเย็นขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของลูกค้าแต่ละท่าน ด้านในก็จะเป็นกึ่งๆ semi outdoor นะครับ2โซนนะครับก็จะมีตัว whirlpool นะครับเป็นบ่อหัวเจ็ตนะครับมีทั้ง station ยืนแล้วก็ station นั่ง แรงดันของน้ำก็ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเรา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอีก signature หนึ่งก็คือตัว soda bath นะครับเป็นการอัดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในน้ำเวลาร่างกายเราลงไปเจอคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะ react โดยการผลิตเซลล์ผิวใหม่ๆ ใต้ผิวมากขึ้นก็ทำให้ผิวดู สดชื่นมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น Onsen Route สำหรับต้องการจะเรื่องของ beauty เรื่อง mind and body หรือ well balance เราก็จะมี recommendation ในการเข้าใช้ในโซนต่างๆ เราเป็นผู้ประกอบการสปาเจ้าแรกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เป็นบริษัทสปาเจ้าแรกที่ทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ มีอยู่ 3 วัตถุประสงค์หลักๆ ที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์ อันที่ 1 คือการสร้างมาตรฐานใหม่ในสปาไทย ให้สู่ระดับสากลมากขึ้น มีเรื่องของโรงเรียนสอนนวด เพื่อให้พนักงานเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกัน รวมไปถึงเป็นความภูมิใจของพนักงานนะครับที่สามารถพูดออกมาได้เลยว่าอาชีพการเป็น therapist เนี่ยเขามีความภูมิใจ เขาสร้างงานสร้างเงินเลี้ยงครอบครัวได้ มีหลายครั้งที่เรามี 3 generation ที่ทำงานกับเรา และเราก็มุ่งมั่นในการที่ให้ทุกคนเป็น continuous learner เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เติบโตได้จาก therapist ขึ้นมาเป็น senior ขึ้นมาเป็น instructor อันที่ 2 เรื่องของแบรนด์นะครับ ผมเชื่อว่าการที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเปิดลู่ทางต่างๆ ให้เราขยายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รวมไปถึงการทำ diversification มากขึ้นนะครับ มีเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นทั้งแบรนด์ของเราเอง แล้วก็เป็นผู้นำเข้า ตัวสปาเองเราก็ทำหลายเลเวลมากขึ้น ส่วนที่ 3 แน่นอนเรื่องของเงินทุนนะครับ ก็ทำให้เราสามารถขยายสาขาได้เร็ว วันที่เราเข้า IPO เนี่ยเรามีอยู่ 12 สาขา ปัจจุบันเรามีอยู่เกือบเกือบ 80 สาขานะครับ ครอบคลุมกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆ เราต้องการเป็น top of mind brand ของแบรนด์สปาไทย หรือแบรนด์ผลิตภัณฑ์สปาไทย ผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความท้าทายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเชิงของเทคโนโลยีนะครับ ในเชิงของพฤติกรรมของผู้บริโภค ผมคิดว่าสิ่งที่เรายึดมั่นในเรื่องของการบริหารก็คือเรื่อง resilience นะครับ เรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ต้องรวดเร็ว หมายถึงว่าสื่อสารรวดเร็วตรงไปตรงมา คนเปลี่ยนไป คนต้องการมีความหลากหลายในเรื่องของการบริการเรื่อง wellness มากขึ้น รุ่น Baby Boomer Gen X นะครับอาจจะยังชอบเรื่องของการนวดอยู่ คนรุ่นใหม่ Gen Z นะครับอาจจะชอบเรื่องของ มีการทำกิจกรรมที่เยอะขึ้นนะครับใช้ gadget ใช้ดิจิตอลค่อนข้างเยอะ ก็จะทำให้มีการอ่อนล้าของร่างกายนะครับเขามองว่า stretching เนี่ยตอบโจทย์ เพราะว่าเร็วเห็นผล แล้วใช้ใน facility ที่ดูทันสมัยมากขึ้น เราก็เลยต้องมี product ที่ diversify ที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น ส่วนที่ไม่ควรทำผมคิดว่า quick win ต่างๆ เอาเปรียบผู้บริโภค สอดไส้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานลงไปใน treatment เชื่อว่าตอนนี้ลูกค้าสัมผัสได้ ลูกค้ามีฐานข้อมูลเยอะ ลูกค้าทดลองมาเยอะ research มาเยอะ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราควรทำคือเรื่องของการรักษามาตรฐาน อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับ การที่แบรนด์จะครองใจผู้บริโภคเป็น top of mind นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวด การสปา หรือผลิตภัณฑ์ในอนาคต เราต้องคงมาตรฐาน องค์ความรู้หรือภูมิปัญญาไทยเรื่องของการนวดเนี่ยมันส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้ว และผมว่ายังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เรายังอยากจะเก็บไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยที่พยายามจะผลักดันนะครับ ผมเชื่อว่า เรื่องของนวดสปาไทยเนี่ยไม่แพ้ใคร ในฐานะผู้ประกอบการเองเราก็เชื่อว่าถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ทีมงาน therapist นะครับใส่ใจในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการด้านสถานที่ก็จะช่วยยกระดับของมาตรฐานสปาไทยให้ไปสู่เวทีสากลได้ครับ เดิมทีวิสัยทัศน์ของเราก็ต้องการเป็นผู้นำด้านธุรกิจสปานะครับในประเทศไทย แล้วก็ต่อยอดมาในเรื่องของการเป็นผู้นำในด้านภูมิภาค ปัจจุบันเนี่ยคนดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องของเทรนด์ของ wellness มาแน่ๆ สปาเป็น segment หนึ่งของ wellness การที่จะมองเรื่องก้าวต่อไปสู่การเป็นผู้นำด้านธุรกิจ wellness เนี่ยก็อยู่ในวิสัยที่เราตั้งเป้าไว้อยู่ ผมว่ามันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกกว่าธุรกิจสปานะครับ ถ้าเราฝันได้ใหญ่ ผมคิดว่าเป้าหมายก็มีไว้พุ่งชนครับ